เกร็ดความรู้ประจำวัน
ดนตรีเบื้องและจินตนาพระเพียร เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
เช็คคุณแม่มือใหม่ อาจเสี่ยงภาวะซึมเศร้าหลังคลอด สาเหตุ และอาการ ภาวะซึมเศร้าหลังคลอด เรื่องที่ครอบครัวต้องเข้าใจ พร้อมรับฟังทุกปัญหา เพื่อให้คุณแม่หลังคลอดอุ่นใจ และมีจิตใจที่เข้มแข็ง ครอบครัวแข็งแรง เพราะอาจเสี่ยงมีแนวโน้มทำร้ายตัวเอง และลูกได้ ภาวะซึมเศร้าหลังคลอด Postpartum Depression ภาวะที่อาจเกิดขึ้นได้หลังคุณแม่คลอดในช่วงวันแรกแรกไปจนถึงนานหลายสัปดาห์ขึ้นอยู่กับคุณแม่แต่ละคน โดยอารมณ์และสภาพจิตใจจะเกิดการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงในทางลบ ทางเบื่อหน่าย วิตกกังวล นอนไม่หลับ ไม่อยากกินอะไร ไม่อยากเลี้ยงลูก หากอาการไม่ดีขึ้นอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดที่รุนแรงอย่างการทำร้ายตนเอง หรือทำร้ายลูกจึงควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการรักษาโดยเร็วที่สุดร่วมกับการดูแลของคนในครอบครัวอย่างใกล้ชิด สาเหตุภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเกิดจากอะไร ระดับฮอร์โมนที่ลดลงอย่างรวดเร็ว อาทิ ฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนโพรเจสเทอโรน ฮอร์โมนไทรอยด์ ส่งผลให้เกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดได้ ความวิตกกังวลในการเลี้ยงลูก การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตประจำวันลดลง รู้สึกไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง มีประวัติคนในครอบครัวป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ปัจจัยอื่น ๆ ที่กระทบร่างกาย จิตใจ การใช้ชีวิต เช่น ปัญหาการให้นม ปัญหาการเลี้ยงลูก ปัญหาการเงิน ปัญหาความสัมพันธ์ ประยาน้อยลอประยาน้อย ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดมีอาการอย่างไร เบื่อหน่าย วิตกกังวล ตื่นตระหนก อารมณ์แปรปรวน สับสน ขาดสมาธิ นอนไม่หลับ นอนมากเกินไป ไม่อยากเลี้ยงลูก ไม่กินอาหาร หรือกินอาหารมากเกินไป รู้สึกสิ้นหวัง ท้อแท้ ไร้ค่า ร้องไห้บ่อย แยกตัวจากคนในครอบครัว คนใกล้ชิด ไม่เข้าสังคม ไม่สามารถตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ ถ้าร้ายแรงอาจคิดทำร้ายตัวเอง และลูก การตรวจวินิจฉัยภาวะซึมเศร้าหลังคลอด แพทย์จะทำการประเมินอาการจากการซักประวัติอย่างละเอียด โดยเฉพาะอาการทางจิตใจ และพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย ทำแบบทดสอบสุขภาพจิตเพื่อประเมินโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล และโรคจิตเวชต่างๆ และทำการตรวจสุขภาพอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุ และค้นหาความผิดปกติ ทำให้สามารถดูแลทั้งร่างกาย และจิตใจของคุณแม่ได้อย่างถูกวิธี รักษาภาวะซึมเศร้าหลังคลอดได้อย่างไร เพราะภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเกิดขึ้นได้กับคุณแม่ทุกคน สิ่งสำคัญคือการสังเกตความผิดปกติในชีวิตประจำวัน และรีบพบแพทย์เพื่อประเมิน และเข้าสู่กระบวนการรักษาโดยเร็ว ซึ่งวิธีการรักษาประกอบไปด้วย การบำบัดใจ พูดคุยกับจิตแพทย์ นักจิตวิทยา เพื่อจัดการอารมณ์ และความคิดตามที่แพทย์แนะนำ การรับประทานยา เพื่อปรับสารเคมีในสมองให้สมดุล และแก้ปัญหาสุขภาพ การดูแลโดยคนใกล้ชิด มีความเข้าใจ พร้อมเคียงข้าง และให้การสนับสนุนคุณแม่ให้กลับมาหายดี การปรับพฤติกรรม รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายเป็นประจำ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ มีเวลาให้ตนเอง ระบายกับคนใกล้ชิด ทำกิจกรรมที่ชอบ พบแพทย์ทันทีเมื่อรู้ว่าตนเองรับมือไม่ไหว ป้องกันภาวะซึมเศร้าหลังคลอด เตรียมพร้อม และวางแผนสำหรับการเป็นคุณแม่ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงวันคลอด แบ่งปันเรื่องราวกับคนใกล้ชิด อย่าเก็บความทุกข์ใจไว้คนเดียว ฝึกจัดการอารมณ์ และความเครียดให้สมดุล สังเกตอาการ และความผิดปกติของตนเองเสมอ หากเคยป่วยซึมเศร้าควรพบแพทย์เพื่อดูแลอย่างใกล้ชิด ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่คุณแม่ต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วนเพื่อให้คุณแม่กลับมามีสุขภาพใจที่ดี พร้อมดูแลเจ้าตัวเล็กอย่างมีคุณภาพ และสร้างครอบครัวที่มีความสุขในระยะยาว ขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลกรุงเทพช้าภาวะซึมเศร้าช้าภาวะซึมเศร้าช้าคลอดช้าคลอดช้าแพทย์ช้าแพทย์ช้ารักษาช้ารักษาช้าอารมณ์ช้าอารมณ์ช้าสุขภาพช้าสุขภาพ ช้าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอาการช้าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอาการช้า Heal Ring Well Heal Ring Well สุขภาพดีคือสมบัติที่ล้ำค่าช้าสุขภาพดีคือสมบัติที่ล้ำค่าช้าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดสาเหตุช้าภาวะซึมเศร้าหลังคลอด ปีนักษัตร 2568 ปีอะไร ทำความรู้จักปีนักษัตรพร้อมวิธีคำนวณง่ายๆที่นี่ ปีนักษัตร 2568 นับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ หลายคนก็มักจะต้องเจอคำถามเกี่ยวกับวัน เวลา ปีพุทธศักราช หรือแม้แต่คำถามที่ว่าปี 2568 ปีนักษัตรอะไรกันอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากบางคนจำเวลาของปีก่อนอยู่ บทความนี้ไทยรัฐออนไลน์พาไขคำตอบปีนักษัตร 2568 ตรงกับอะไร พร้อมวิธีการคำนวณง่ายๆรู้จักปีนักษัตรทั้ง 12 มีอะไรบ้าง ปีนักษัตรเป็นการนับปีตามปฏิทินสุริยคติ นิยมนำมาใช้ในการนับปีของไทย รวมถึงชาติอื่นๆในเอเชียตะวันออก ซึ่งนอกจากการใช้นับเวลาแล้ว คนไทยยังเชื่อว่าคนที่เกิดในปีนักษัตรใด จะมีพรหมลิขิตคู่กับปีนักษัตรที่กำหนดไว้อีกด้วย โดยจะแบ่งเป็นรอบละ 12 ปี แต่ละปีจะมีการกำหนดโดยใช้ชื่อสัตว์ ดังนี้ ปีชวด หรือปีหนู ปีฉลู หรือปีวะ ปีขาน หรือปีเสือ ปีเถาะ หรือปีกระต่าย ปีมะโรง หรือปีงูใหญ่ ปีมะเสง หรือปีงูเล็ก ปีมะเมีย หรือปีม้า ปีมะแม่ หรือปีแพะ ปีวอก หรือปีลิง ปีระกา หรือปีไก่ ปีจอ หรือปีหมา ปีกุล หรือปีหมู ไขคำตอบ ปี 2568 ปีนักษัตรอะไร ปี 2568 หรือ 2025 ตรงกับปีมะเสง หรือปีงูเล็ก โดยตามความเชื่อโบราณ เชื่อว่าผู้ที่เกิดในปีนี้จะเป็นที่รักและที่ดึงดูดของคนอื่น เป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับดวง ฉลาด ช่างคิด มุ่งมั่น และสามารถเอาตัวรอดจากปัญหาได้ทุกครั้ง ทั้งนี้สำหรับปีชง 2568 ยังมีปีนักษัตรมะเสงชงตัวเอง ซึ่งจะได้รับผลกระทบเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเล็กน้อย วิธีคำนวณปีนักษัตรเข้าใจง่ายๆ ใครที่สงสัยว่าตัวเองเกิดปีนักษัตรอะไร สามารถคำนวณด้วยตนเองง่ายๆดังนี้ นำปีพุทธศักราชตั้ง หารด้วย 12 ผลลัพธ์ที่ได้ให้ปัดเศษทิ้ง นำผลลัพธ์ที่ไม่มีเศษมาคูณด้วย 12 นำผลลัพธ์ที่ได้มาพบกับปีพุทธศักราชที่ตั้งไว้ เมื่อได้ตัวเลขสุดท้ายแล้ว ให้นำมาเทียบค่า ดังนี้ เศษ1ตรงกับปีมะเมีย เศษ2ตรงกับปีมะแม เศษ3ตรงกับปีวอก เศษ4ตรงกับปีระกา เศษ5ตรงกับปีจอ เศษ6ตรงกับปีกุล เศษ7ตรงกับปีชวด เศษ8ตรงกับปีฉลู เศษ9ตรงกับปีขาน เศษ10ตรงกับปีเถาะ เศษ11ตรงกับปีมะโรง เศษ0หรือไม่เหลือเศษตรงกับปีมะเสงทั้งนี้ หากใครที่สับสนกับวิธีคิดหรือไม่มั่นใจในปีนักษัตรของตนเอง สามารถเทียบปีพุทธศักราชกับปีนักษัตรที่ไทยรัฐสรุปมาให้ ดังนี้ ปีชวด หรือปีหนู คนที่เกิดในปี พพานสศาลา 2467 2479 2491 2503 2515 2527 2539 2551 2563 2575 2587 ปีฉลู หรือปีวะ คนที่เกิดในปี พพานสศาลา 2468 2480 2492 2504 2516 2528 2540 2552 2564 2576 2588 ปีขาน หรือปีเสือ คนที่เกิดในปี พพานสศาลา 2469 2481 2493 2505 2517 2529 2541 2553 2555 2567 2589 ปีเถาะหรือปีกระต่าย คนที่เกิดในปี พพานสศาลา 2470 2482 2494 2506 2518 2530 2542 2554 2566 2578 2590 ปีมะโรง หรือปีงูใหญ่ คนที่เกิดในปี พพานสศาลา 2471 2483 2495 2507 2519 2531 2543 2555 2567 2579 2591 ปีมะเสงหรือปีงูเล็ก คนที่เกิดในปี พพานสศาลา 2472 2484 2496 2508 2520 2532 2544 2556 2568 2580 2592 ปีมะเมีย หรือปีม้า คนที่เกิดในปี พพานสศาลา 2473 2485 2497 2509 2521 2533 2545 2557 2569 2581 2593 ปีมะแม หรือปีแพะ คนที่เกิดในปี พพานสศาลา 2474 2486 2498 2510 2522 2534 2546 2558 2570 2582 2594 ปีวอก หรือปีลิง คนที่เกิดในปี พพานสศาลา 2475 2487 2499 2511 2523 2535 2547 2559 2571 2583 2595 ปีระกา หรือปีไก่ คนที่เกิดในปี พพานสศาลา 2476 2488 2500 2512 2524 2536 2548 2560 2572 2584 2596 ปีจอ หรือปีหมา คนที่เกิดในปี พพานสศาลา 2477 2489 2501 2513 2525 2537 2549 2561 2573 2585 2597 ปีกุล หรือปีหมู คนที่เกิดในปี พพานสศาลา 2478 2490 2502 2514 2526 2538 2550 2562 2574 2586 2598 การนับปีนักษัตรเป็นการนับเวลาอีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในปีนักษัตร 2568 นี้ตรงกับปีมะเส็ง ส่วนใครที่จะคำนวณปีนักษัตรของตนเอง หรือคนรอบตัวก็สามารถทำได้ง่ายๆตามวิธีในข้างต้น อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ปีนักษัตร 2568 ปีอะไร ทำความรู้จักปีนักษัตร พร้อมวิธีคำนวณง่ายๆที่นี่ เช็คระดับความเครียด ความวุ่นวายทางใจที่ส่งผลกระทบต่อร่างกาย พร้อมวิธีรับมือ การใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยปัญหาร้อยแปดพันอย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน การเงิน ไปจนถึงความคาดหวังจากคนรอบตัว หรือสังคม ทำให้เกิดความเครียดโดยที่เราอาจไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นความวุ่นวายทางจิตใจที่ส่งผลกระทบถึงร่างกายในหลายๆด้าน ทำไมต้องเช็คความเครียด ความเครียดไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ หรือความรู้สึกเหนื่อยล้าเท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบต่อสุขภาพกายและจิตใจ เช่น อาการปวดหัว นอนไม่หลับ ปัญหาทางเดินอาหาร หรือแม้กระทั่งความวิตกกังวลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หากปล่อยให้ความเครียดสะสมเรื้อรัง อาจก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้ เช่น โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง หรือแม้กระทั่งภาวะซึมเศร้า ข้อมูลจากหนังสือ คุณรับมือกับความเครียดได้ วัยทำงาน ที่จัดทำโดย สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้เผยว่าความเครียดแบ่งเป็น 4 ระดับดังนี้ 1. ความเครียดระดับต่ำ mild stress เป็นความเครียดที่ไม่คุกคามต่อการดำเนินชีวิต อาจมีความรู้สึกเพียงแค่เบื่อหน่าย ขาดแรงกระตุ้น และมีพฤติกรรมที่เชื่องช้าลง 2. ความเครียดระดับปานกลาง moderate stress เป็นความเครียดในระดับปกติที่ไม่ก่ออันตราย และไม่แสดงออกถึงความเครียดที่ชัดเจน ส่วนใหญ่จะสามารถปรับตัวกลับสู่ภาวะปกติได้เองจากการได้ทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ ซึ่งช่วยคลายเครียด 3. ความเครียดระดับสูง high stress เป็นความเครียดที่เกิดจากเหตุการณ์รุนแรง หากปรับตัวไม่ได้ จะทำให้เกิดความผิดปกติตามมาทางร่างกาย อารมณ์ ความคิด และพฤติกรรม เช่น ปวดศีรษะ ปวดท้อง อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย หงุดหงิด พฤติกรรมการนอน และการรับประทานอาหารเปลี่ยนไป จนมีผลต่อการดำเนินชีวิต จึงควรหาใครสักคนคอยอยู่เป็นเพื่อนรับฟังปัญหา และระบายความรู้สึก รวมถึงมีผู้ใหญ่สักคนแนะนำให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด การพูดคุยปรึกษากับคนที่ไว้ใจได้ สามารถช่วยผ่อนคลายความเครียดได้เช่นกัน ภาพจากไอซ์ทาร์ 4. ความเครียดระดับรุนแรง Severe Stress เป็นความเครียดระดับสูง และเรื้อรังต่อเนื่องจนทำให้คนคนนั้นมีความล้มเหลวในการปรับตัว และก่อให้เกิดความผิดปกติ และเกิดโรคต่างๆที่รุนแรงขึ้นมาได้ เช่น อารมณ์แปรปรวน มีอาการทางจิต มีความบกพร่องในการดำเนินชีวิตประจำวัน ซึ่งอาจมีอาการนานเป็นสัปดาห์ เดือน หรือปี ควรเข้ารับการปรึกษาจากแพทย์ เครียดจริง หรือคิดไปเอง ทดสอบได้ด้วยการวัดระดับความเครียดหนึ่งในวิธีง่ายๆที่จะช่วยให้เรารู้ถึงระดับความเครียดของตัวเองคือการทำแบบทดสอบที่ออกแบบมาเพื่อวัดความเครียดโดยเฉพาะ แบบทดสอบนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของระดับความเครียดที่คุณกำลังเผชิญอยู่ และอาจช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ หรือไม่ แบบทดสอบเช็คระดับความเครียด วิธีรับมือกับความเครียด หากผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่าคุณมีความเครียดสูง การหาวิธีรับมือกับมันจึงเป็นเรื่องสำคัญ นี่คือบางวิธีที่คุณสามารถลองทำได้ การออกกำลังกายการเคลื่อนไหวร่างกายช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดและช่วยให้จิตใจสงบลงได้ การหายใจลึกๆ การฝึกหายใจให้ลึกและช้าเป็นวิธีที่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจคลายเครียด การนั่งสมาธิ การฝึกสมาธิหรือการทำ mindfulness ช่วยให้คุณอยู่กับปัจจุบันและลดความวิตกกังวล การพักผ่อนอย่างเพียงพอ การนอนหลับที่ดีสามารถช่วยฟื้นฟูร่างกาย และจิตใจจากความเครียดได้ การพูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ การแบ่งปันความรู้สึกสามารถช่วยบรรเทาความเครียดได้ หากพบว่ามีระดับความเครียดสูงเป็นเวลานานหลายเดือนเกินกว่าที่จะรับมือด้วยตนเองได้ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อทำการบำบัดและรักษา ภาพจากไอซ์ทาร์ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือเผชิญกับสถานการณ์ใด ความเครียดเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน สิ่งที่สำคัญคือการรู้ตัว และรู้จักวิธีจัดการกับมันอย่างเหมาะสม หากคุณรู้สึกว่าเครียดเกินไป ลองทำแบบทดสอบความเครียดเพื่อวัดระดับ และรับคำแนะนำที่เหมาะสมในการดูแลตัวเอง 10 ผักแก้ปัญหาการนอนไม่หลับ นอนหลับสบายตลอดคืน 10 ผักแก้ปัญหาการนอนไม่หลับ นอนหลับสบายตลอดคืนหนึ่งในวิธีการดูแลสุขภาพการนอนหลับที่ดี คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกิน โดยเฉพาะการเพิ่มผักที่มีคุณสมบัติช่วยในการนอนหลับเข้าไปในมื้ออาหารประจำวัน ผัก10 ชนิดที่ช่วยให้คุณนอนหลับสบายตลอดคืน ผักใบเขียวเข้ม เช่น ผักขม ผักเคล ผักสวิสชาติ อุดมไปด้วยแมกนีเซียม และโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และช่วยให้ร่างกายผลิตเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ควบคุมวงจรการนอนหลับ กะหล่ำดอก อุดมไปด้วยไทรโตเฟน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายนำไปสร้างเซโรโทนิน และเมลาโทนิน ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และหลับสบาย มะเขือเทศ อุดมไปด้วยไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเครียด และความวิตกกังวล ทำให้หลับได้ง่ายขึ้น บรอกโคลี อุดมไปด้วยวิตามินซี และวิตามินเค ซึ่งช่วยลดความเครียด และปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ แครอท อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ซึ่งร่างกายนำไปเปลี่ยนเป็นวิตามินเอ ช่วยบำรุงสายตา และลดความเครียด ผัก10 ชนิดที่ช่วยให้คุณนอนหลับสบายตลอดคืน แตงกวา อุดมไปด้วยน้ำ ช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น และผ่อนคลาย ผักชีฝรั่ง อุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และลดความเครียด เห็ด อุดมไปด้วยวิตามินบี และเซเลเนียม ซึ่งช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ มะระ มีฤทธิ์เย็น ช่วยลดความร้อนในร่างกาย ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ใบเตย มีกลิ่นหอม ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และหลับสบาย การรับประทานผักที่มีประโยชน์เป็นประจำ ควบคู่ไปกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิต จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดี และนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้น หากปัญหานอนไม่หลับยังคงมีอยู่ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุ และแนวทางการรักษาที่เหมาะสมชาผักขม ชาผักขมชากหลำดอกชากหลำดอกชามะเขือเทศชามะเขือเทศชาประออกโทลีชาประออกโทลีชาแครอทชาแครอท